มี่ครับผม หอมไหม โหหอมมากครับผมสุดยอดเลย นะครับพามา หาผักแปลกๆกินกับก๋วยเตี๋ยว โหเขียบดกมากเลยครับผมรังนกด้วยเต็มหมดเลย โหมีบอลลำพร้อมทักนี่ เนี่ยทีเด็ดของเราวันนี้ บักมี่ครับผม อันนี้เขาเอื้อนหำมันนี่ครับบางที หำบักมี่ไงก็มี เอางามดีครับ นะครับ ขออนุญาตเพิ่นแล้ว นี่มันยุ่มกันทั้งสีมันต้องเอาออกลูกหนึ่งนะครับนี่ เหมือนทุเรียนครับถ้ามันเกิดยุ่มได้แบบ น้ำหนักรับบ่ได้มันก็จะหักเลยครับ นะครับ เป็นการเหลือไว้ลูก ให้มันแข็งแรง นี่อันนี้หำมันครับนี่มันบ่เป็นหมากครับวันนี้ น่าจะเป็น เกสรตัวเมียสิป่ะครับ ตัวผู้ นี่ครับผม มาครับผมยายซ่าสอง ได้ไปแล้ว เอาอยู่บ้านหลังแบบเจ้าของนี่แหละครับเสียห่วงแหละ
ไม่รู้มันเป็นอะไร มันมาขันอะไรตอนนี้
โหระพาน่ากินมากเลยไก่แจ้ป่ะครับนี่ โอ้ไก่สวย เดี๋ยวก็ร้องให้ฟัง นั่นเอ๊ะเอ๊ะ นะครับวันนี้ เดี๋ยวกับบักมี่ครับผม โอ้น่ากินมากเลย ตับตับ ใช้ซุป
ไม่ขายพรุ่งนี้บอก
โอ้ยหัวมาก เข้มข้นแล้ว พริก หมดเลยครับผม ตาลครับ
ได้แล้วจ้า
โอ้โห เป็นซุปแก้วกิน ครับผมมีเลยแบบที่นี้ เมียงคาก็บอกมีเลยแบบที่นี้ สวัสดีครับผม ว้าว ข้นๆเผ็ดๆอ่าที่เด็ดของเราวันนี้ครับผม มี่ครับผม ขนุน อืมตับไหม เดี๋ยวลองตับครับผม ครับ ตับเยอะมาก อืม <coughs> แซ่บมาก อืม คือแบบ เบิ่งเนื้ออ่อนนะครับเนี่ย พันดีบ่ครับมีหนังแบบแซ่บมากครับผม อื้อหือ อื้อหือหลัง ครับ แล้วก็เอาไปเฮ็ดตังนะครับ มันจะลงไปเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบมันข้นเลย อื้อหือ แบบมันนี่รู้ดีอยู่แล้วครับผม ถอนครับลาบเป็ดชิ้นหนึ่ง อื้อหือสอด อื้อหือ แซ่บมาก ฝาบางๆ ครับเมี่ยงข่าครับผม มาครับ เนื้อหล่นไปชิ้น ไก่มาแล้วกินเร็ว อืมแข็งมากครับ ฝาดฝาด อ่ะ กินเนื้อหมูไหมไข่แจ้ กินกับก๋วยเตี๋ยวได้เล็กน้อยครับผม เรามีฝืนข้อมาก อื้อหือหอม อื้อหือ
มาม่าหมดแล้วไม่ต้องกินหรอกเธอมาม่าเหมือนกัน
เผ็ดสะใจครับผมพริกเผ็ดมาก แต่อร่อยมาก หัวไชเท้า ตับครับผม หัวไชเท้าเปื่อย แซ่บมาก เดี๋ยวตับอีกแล้ว แต่เท้าไปเปื่อยนะครับผมเงินยศปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เข้าใจเลยครับผม เนื้อชิ้นใหญ่เลยเมื่อกี้กินหมดเลย กินเนื้อคนครับ ขายร้านน้องเพิ่มหน่อย กำลังทำกับข้าวครับตอนนี้ มีลูกค้ามานั่งแบบดิ้งด้วย <laughs> โอ้ ต้มผักกาดดองกระดูกหมูครับนี่ หมดแล้วนี้เป็นพะโล้ เกลี้ยง เริ่มกำลังทำใหม่ครับผม อร่อยอร่อย ไปแล้วครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ